สวัสดีครับน้องๆทุกคนขณะนี้น้องๆก็จะได้รับชม รายการโค้ชแบงค์ออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับวันนี้เราก็มีท่าออกกำลังกายท่านี้มาเสนอนะครับ ท่าออกกำลังกายท่านี้ถือว่า burn ไขมันดีมากนะครับแล้วกล้ามเนื้อที่ได้คือหลังด้านในคือ oblique นั่นเองนะครับหลังด้านในก็จะดูหนายิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูมันก็จะเป็นไปประมาณนี้เลยนะครับ ปีกกว้างยังไม่พอนะต้องมีหลังที่หนาอีกอ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะไปเอามาเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงนะครับยืนประมาณไหนนะครับ แต่ว่าไม่มีดัมเบลนะ ไม่มีดัมเบลก้อนหินก็ประมาณ30กว่าโลได้นะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ออกกำลังกายสไตล์บ้านๆเลยนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำวิดีโอที่โรงเรียนที่พี่แบงค์เคยเรียนที่นี่นะครับโรงเรียนบ้านห้วยสะอาดนะครับ พี่แบงค์ก็เลยมาออกกำลังกายที่นี่ครับอ่ะ ท่านี้เป็นท่า robody นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่พูดนะครับ หลังห้ามค่อม หลังจะต้องตรงเป็นแนวนี้นะครับหลังจะต้องตรงเป็นแนวนี้นะครับแล้วก็หลังอย่าค่อมพอเลาะค่อมแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ปวดหลังล่างนะครับเวลาดึงอย่างที่บอกนะครับใช้ศอกแล้วก็ใช้หลังดึงเวลาลงต้านช้าๆนะครับเล่นท่านี้ประมาณ 15-20 ครั้งต่อเซตนะครับ เล่นไปประมาณ5เซตนะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะเล่นให้ดูเนาะ เราก็จับน้ำหนักมา หนักพอสมควร อ่ะประมาณนี้ ต้านประมาณ5วิเนาะ หลังไม่ค่อมนะ หลังไม่ค่อมครับโดนหลังเต็มๆบีบหลังไว้ โอเค ประมาณนี้น้องๆหลังก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ หลังก็จะหนาเหมือนกับกระดองเต่าประมาณนี้ครับ